สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญของประเพณีไทยอีกวันหนึ่งเลยก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ วันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ จะเป็นวันที่พระจันทร์เนี่ยกลมใหญ่มากเลย เพราะว่าเป็นวันเพ็ญนะคะ น้ำก็จะขึ้นเยอะมาก วันนี้ทุกๆคนก็จะออกไปลอยกระทงกัน การลอยกระทงนะคะเป็นประเพณีที่มีขึ้นเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ พระแม่คงคาก็คือคนที่คอยดูแลน้ำทุกๆที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองนะคะลำธารอะไรอย่างนี้นะคะ พระแม่คงคาก็จะคอยดูแลแม่น้ำเหล่านี้นะคะ ให้คนทุกคนนะคะมีน้ำกินนะคะ มีน้ำกินน้ำใช้ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณนะคะ ในตลอดทั้งปีนี้นะคะ ที่เราได้ใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองนะคะ หรือว่าได้เผลอทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำทำแม่น้ำสกปรกนะคะ วันนี้นะคะ ประเพณีลอยกระทงเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะ ที่มีขึ้นเพื่อให้เราได้ขอขมาขอโทษนะคะ พระแม่คงคาที่เราได้ทำให้แม่น้ำลำคลองสกปรกค่ะ
กระทงในรูปแบบต่างๆ กระทงใบตอง ใช้หยวกกล้วยในการทำเป็นฐานกระทง ใช้ใบตองในการทำกลีบกระทง และใช้ดอกไม้ในการตกแต่งกระทงใบตอง ย่อยสลายได้ง่าย ไม่เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อม กระทงโฟม ใช้โฟมในการทำขึ้นมา โฟมเป็นสิ่งที่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติไม่ได้ ทำให้น้ำเน่าเสียและอันตรายกับสัตว์น้ำ กระทงขนมปัง ทำจากแป้งทำขนม และแต่งด้วยสีผสมอาหาร กระทงขนมปังไม่อันตรายกับปลา แต่ทำให้น้ำเน่าเสียมากกว่ากระทงชนิดอื่นๆ เพราะเมื่อลงน้ำจะละลายอย่างรวดเร็ว และทำให้น้ำเน่าเสีย เก็บทิ้งยาก ควรหลีกเลี่ยง
เดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงแล้วก็รำเพลงรำวงวันลอยกระทงกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนลอยกระทงนะคะ วันนี้นะคะถ้าเด็กๆได้ไปลอยกระทงที่ไหน เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูแก้วบ้างนะคะ คุณครูแก้วก็จะไปลอยเหมือนกันแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหนดีนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ